ช่วงนี้ไปกินแน่
อย่าง
แกงหน่อไม้เนี่ย
แกงเปื้อนเราไป
เหมือนช่วง
ยกไปยกไป
เหมือนช่วงไหนพี่
เลี้ยงกาแฟพี่ด้วยนะ
ยกไปหน่อยฉันจะโชว์ต้มอึ่ง
มีคนบอกว่าบอสลองกินดูลูกอร่อยแล้วจะติดใจว่างั้น
โตอ้วนมาก
โอ้โห เหมือนฮิวมังกรซอเลย
ครับ พี่นี้ยังไม่ได้กลับเลยครับพี่ที่นคร
ไม่ใส่ผ้าอ้อมให้มันหน่อยอะแฉะหมดแล้วเนี่ยตรงนั้นนะ
โอ้ยแล้วอยู่ผมอยู่กับอึ่งแต่ตั้งแต่เด็กอ่ะ
เอาอาร์มที่น้องอาร์มมา
ไหนอ่ะ
เห็นส่งของขวัญเมื่อกี้นี้
ไหนอ่ะ
ไม่คือมันอาจจะไม่ใช่อึ่งแบบนั้นหรอกแต่ว่าตอนตอนเด็กอ่ะมันมันอึ่งมันชอบ
อึ่งไหม ไหนอ่ะตาแซบ
มาดามอาร์ม
มาดามชูตี้
มันจะโดนแบนเปล่า
ไม่ผมว่าอยากกินอยู่แล้วใช่ผมอยากลองกิน
มาดามชู
มาดามชูตี้กินอึ่งไหม
อ่า
ช่วงนี้ฝนตกนะไปใต้อึ่งนะเราต้องไปใต้อึ่ง
ฤดูนี้อึ่งเขากำลังตั้งครรภ์ใช่ไหม
แม่งอย่างก่อนแม่ง ชิชี่ไต่จ้ะ
ฝากครรภ์เอาไว้ในท้องเต็ม
คือไงที่แม่งสัญญาณนะแม่
มาด้วยกันไม่ไม่มีใครคุยกันสักคน
ไม่ใช่แมง
ขนาดพี่อเล็กยังไปขุดแย้ได้เลย เราอยากกิน
ฟองไม่เคยกลัวแมงอะไรครับ
กินครับผมอยาก
แมงอย่ามาพูด
หน้าฝนเออใช่ใช่หน้าฝน
แม่อย่า
ส่วนตัว ส่วนตัวไม่กินค่ะกินแต่ไข่
เขาบอกว่าแมงกอก
เออแมงกอก
เออเออ
อุ้ยอยากกินแมงกอก
อ๋อ
นั่นแหละ
อยากกินอ่ะ
อาร์มเป็นไลฟ์จับอยู่
อยากกิน
อะไรอ่ะ
อยากกิน
มันคืออะไรอ่ะ
แมงกอก
แม่
อย่าให้แย่เสียไปไต่
อยากกินแมงเม่าอ่ะ
จะเห็นน้องไปจับฉันในยานแม่งเนี่ยมันเป็นแบบเป็นกำกามเลย
วันนั้นเหมือนกันน้อง
อยากไปเก็บเห็ดอ่ะ
แมงแมงเกาะอยู่หลังไอ้ฟ้องแทนที่มันจะนี่
ไม่พูดกันว่าอยากไปนั่นอยากไปนี่อยากไปนู่น
นั่นแหละแม่งจะโตตั้งแต่ที่อาร์มมันตัวใหญ่กว่าอีกอ่ะแบบใหญ่ๆเลยอ่ะ
อืม
อันนี้มีใครคุยกันสักคนไหมเนี่ยผมถามเลย ผมเห็นพูดตีๆกันเลย <laughs> มีใครคุยกันสักคนไปเนี่ย
ทำพิมพ์อะไรอ่ะอ่านไม่ทัน
ไหนอ่ะ
มือไปหมด
นี่นี่นี่เบิ้งอยู่นี่เบิ้งอยู่
ส่วนตัวไม่กินค่ะ กินแต่ไข่
ไออันล่างอีกมีอันใหม่พิมพ์มาอีก
ปล่อยตัว ปล่อยตัวให้โดดลงบึงไปกินแค่ไข่มันพอ
แมงกอกคืออะไรพี่
ที่พี่อาร์มไปที่น้องอาร์มไปจับ
ไม่รู้จัก
พี่เหมือนเห็นเม้นแต่รู้ไปไม่ถึง
อาพิมพ์มาใหม่
เหรอแมงกล่อง
เขาบอกเป็นแมงเม่าตัวน้อย
นี่มีคนบอกว่าอยากกิน
บอสอันนี้หนีบผมปะ
โอ้ยแรงมาก
ผมเสียพี่
อะไรนะ
ผมเสีย ผมเสีย
ไป จุ่มน้ำต้มอึ่งและแรงเกิน
อะไรนะปลายปลายบอกว่าอะไรนะ
ขอดูหน้าสิเดี๋ยวไปส่อง
อามบอกป้าเฮาไปหาแมง
teacher
อามอยู่ไหนตอนนี้
บอส
อ๋อ
อีพิมพ์
ครู
อีพิมพ์อีพิมพ์พิมพ์มปน
นี่ค่ะ
อุ้ยขอบคุณ
เท่อะ
ขอบคุณครับอาร์มน้องอาร์มขอบคุณครับ
คุณเสือได้ อุ้ย
มีคนบอกว่าอยากกินต้มอึ่งเยอะเดี๋ยวเมา
ขอบคุณนะครับ คุณอาร์มชุติมา
มาดามชูมาดาม
อ๋อ มาดามชูสายเปย์นะเนี่ยกูเขากล่องก่อน
มาดามจูตี้
มาดามชูตี้สายเปเวอร์
อ๋อให้ทุกคนเลยขอบคุณครับ
ไม่ล่าสุดเห็น
กำลังออก
เห็นน้องเห็นน้องไปงานเดินวิ่งอะไรไม่รู้แล้วเขาเดินขึ้นข้างเวทีกันชีอาร์มกระโดดขึ้นหน้า
พี่อาร์มชุติสวัสดีครับพี่อาร์มมาช่องผม
ชีอาร์มกระโดดขึ้นหน้าเวทีเลยค่ะ ไม่เดินขึ้นบันไดด้วยซ้
นาชี
พี่อาร์มขอบคุณครับ
นี่แหละโตแม่ต้องขึ้นทั้งสี่ละ
โน่หนึ่งเด้
พี่อาร์มมาช่องผมอ่ะ
ไปทุกช่องค่ะ
ไปทุกช่อง
โอ้ย
เขาคือคนชื่อชุติมาใช่ไหมที่เขาประกวดใช่ไหมที่ที่เขาประกวดใช่ไหม
ที่เขาไปบอก
ใช่เป็นมิสแกรนด์ไง
แอน
ำชีอาร์มมาเม้นบอกว่าลืมตัวไงแม่มาสั่นอาร์มพรุ่งนี้มากับพี่นวัด
ว่าตอนผู้สาวขาเราอายุเท่าไหร่บอส
มาที่นครกับกับพี่นวัดไหมพรุ่งนี้
ตอนผู้สาวขาเราดังหนูอายุเท่าไหร่
ที่เท่าไหร่นะตอนนั้นสิบแปดป่ะ
สิบแปด
ไอ้สิบแปดบอยก็ประมาณสาม
สามขวบ
อ้าว
บอสเพิ่งเกิด
หา
เพิ่งหัดเดิน
พี่ก็เวอร์สามขวบพี่ก็เวอร์
โอ้ยกูบอกนะกูบอก
ไอ้ไอ้สิบแปดพี่ก็สิบเก้า
สิบเจ็ด
ห้าสิบแปด
สิบเจ็ดสิบหกสิบห้าสิบสี่สิบสามสิบสองประมาณสิบเอ็ดสิบสองอะพี่
เต้นอยู่โรงเรียนแล้วอ่ะเยเสือจบม หก แล้วอ่ะตอนนั้นน่ะ
เอายิบหนัก
อ้าวเจอามาหรอ
อ่ะอ่ะตอนนั้นคือเลิกเลิกลำบนเรือแล้วเหรอ
อะไรนะ
เจ็ดที่เข้าค่ะ หยุดหยุดหยุดดื่มเหล้ามันขมดื่มนมจากพี่ค่ะ
เออ ดื่มเหล้ามันขมดื่มนมแต่พี่เท่านั้น
ถ้าเกิดใครอ่ะใครจำไม่ได้นะครับเดี๋ยวขึ้นรูปตามนี้เลยค่ะตึง
สโลแกนพี่เสือสูงเท่าไหร่นะ
อันนั้นอันนั้นคือเลิกอันนั้นคือเลิกลำบนเรือยังอ่ะ
อะไรนะครับ
สูงร้อยเก้าสิบกิโลเมตร
กิโลเมตรเลยเหรอ
ไม่สูงร้อยแปดสิบสี่
ขายมั่งไหมอยากได้สักสี่เซนเพิ่มสี่เซนที่ผมนี่ จะไปประกวด Dutchy Boy and Girl เท่าไหร่
มันยังมีอยู่
เก่า Dutchy Boy
คืออะไรอ่ะ
พี่อามาค่ะ สวัสดีนะครับ
ดีนะครับ
กูใส่คุยนั่งดิ
ไม่ต้องไม่ต้องกึงมาก ไม่ต้องกึงมาก
ฮัลโหลค่ะป๊าป๊าพี่เสือปะคะ
พี่เสือเซ็กซี่กว่าพี่
ไม่เรา
อยากนั่งอยากอยากนั่งรถเป็นนครศรีเลยอะ
อายุยา
สรุปพี่ก็ยังไม่ได้นอนดูหน้าพอ
มีลอยมาก
มึงอันนี้ฟิลเตอร์อ้าย
ไหน ไม่
ตอนนี้ว่าผมไปผมจะเข้าต้มอึ่งแล้ว
ไม่จริงค่ะ นี่ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์เลยสวยธรรมชาติ
ในกระเป๋า
โอ้อิน
เดี๋ยวผมใส่ฟิลเตอร์ไอ
ตอนเนี้ยอยู่กรุงเทพไหม
โตอิน
มาดามชุดที่เราต้อง
เป็นโตหลี
ชีวิตแรก
ชีวิตแรกชีวิต
เออชวนอามาแลกชีวิต
รู้เลยความหมายนี้หมายความ
มาอ่านดีไปอ่านสายแข็งได้จ้า
รอบหน้า
รอบนั้น
ชีวิตแลกชีวิตเหมือนกัน
เมาเกิดตาย
อีหลีกูเมื่อไปสิบเอ็ดขวด มาดามชุติสองขวดท่านจะเบิด
โอ้แต่เป็นแบบบ่เมาดอกแต่
เอากู
มาดามชุติค่าแต่ฝอย มาดาม
ปล่อยมวลครับ
มาดามใหญ่ยกเอายกเอา
เอาจริงปะคนที่เคยมาคนคนคนที่เคยมานั่งแล้วอะจะไม่มีใครอยากมาซ้ำ
ไม่ค่ะ
ไม่จริง
ไม่จริงใครก็อยากมา อยู่นี่เขากินกันแบบพี่น้อง กินกันแบบไม่เมา กินกันแบบเล็ก
แต่พี่หวายบอกว่าพี่หวายไม่เอาแล้วนะ
พี่เสืออยู่ที่อยู่ในเมืองครับแถวแถวในเมืองเลยค่ะ
อะไรอ่ะ
เก็บไว้หน่อยดิ
นี่คืออะไรอ่ะ
ไข่อึ่ง
ไข่อึ่งไง
โอ้ยผมทำซุมคนไทย
โอ้
มันยังอยู่ใน
คอกี้ป่ะ
ๆเออฮอกกี้
ฮอกกี้
ฮอกกี้
แอบนัว
ไม่ได้กีฬาตัวนึง
นครสวรรค์น่ะ คือมันไม่มีอึ่งเหรอ
นั่นดิ
มันไม่มีขายจริง เมื่อก่อนมันมีนะ
มี
เขาไม่กิน
เมื่อก่อนมีในนี่เลยไข่มดแดงเลยแต่แต่เด็กๆโต
ใช่ งานไปก็มาสิจะได้มีอึ่งที่นครสวรรค์
พี่เสืออยู่ไหนตอนเนี้ย
นครศรี
นครศรีมี
กลับวันไหนเนี่ย
เออคันมีผู้ชายนั่นบุหรี่แต่
กับยี่สิบ
สวย
เดี๋ยวเย็นๆอาจจะไปเล่นด้วยบ่ายๆหรือไม่ก็มันเราจะได้เจอกันอีกวันไหนนอกจากนอกจากแบบวันที่ยี่สิบอ่ะ
วันที่ยี่สิบสามเราเล่นยี่ยี่สิบสองเออยี่สิบสี่เราเล่นนี่นะจ๊ะ
ยี่สิบสี่แม่
หาไม่ได้จริงนะในตัว
ต้องหาคลิปให้แม่ด้วยนะ
อืม
เอ้ก็
นี่เหมือนปลา
อืมออกมาจากไฮปลาลาคุณ
นคร
ชีวิตแรกชีวิต
แต่น่าจะต่างอำเภอใช่ไหมเพราะในตัวเมืองผมหาไม่ได้เลยผมแบบ
เขาบอกนครสวรรค์ก็มีเห็นไหมพวกแกไปอยู่
บอลเองในตัวเมืองไม่มีจริงนครสวรรค์ไม่มี
ว่าไม่กิน
ไข่มดแดงยังไม่มีขายเลย
ไม่กินพี่
หนองบัวหนองบัวมันนอกอำเภอ
เออเห็นไหมเขาบอกนครสวรรค์ก็มี
ใช่
มันนอกอำเภอหรือเปล่า
นี่อือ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 
อันนี้ อันนี้เหมือนใครคิดถึงแม็กว่ะ
เออเหมือนอีแม็ก
อีแม็กออกไปตกกุ้ง
น่ารักเหมือนกันใช่ไหม
เป็นรุ่นไหลมุยหรือ